นี้ครูมาดามปุ้ยจะมาบอกอะไรให้สำหรับใครที่เข้านอนแล้ว ไม่เคยอวยพรให้กับตัวเอง วันนี้คุณจะได้รู้กันว่า ก่อนที่คุณจะหลับไปเนี่ยคุณทำไมถึงต้องอวยพรให้กับตัวเองหนึ่งข้อเท่านั้นที่ครูมาดามปุ้ยทำเป็นประจำค่ะทุกคนค่ะ ก็คือการอวยพรให้กับตัวเอง อยากให้ตัวเองเป็นอย่างไร อยู่ดีมีสุขเป็นคนสวยมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีทำอะไรง่าย ๆ มีความสุขตลอดเวลามีครอบครัวที่ดีมีเงินมีทองกองท่วมหัว ครูมาดามปุ้ยจะอวยพรให้กับตัวเองแบบนี้ แล้วครูมาดามปุ้ยก็จะค่อยๆหลับไปสบายนะคะ เมื่อคุณอวยพรให้กับตัวเองแล้วแบบนี้คุณจะรู้สึกมีความสุขลึกซึ้งเข้าไปในก้นบึ้งของหัวใจ แล้วคุณจะเอาออกมาถ่ายทอดสู่บุคคลสู่เพื่อนๆของคุณ การอวยพรทำให้คนที่เป็นเศรษฐีคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยมีจิตใจที่ดีงามเข้าไปในลึกๆ แล้วก็ส่วนมากจะชอบช่วยเหลือผู้คนในการให้กำลังใจนะคะทุกคน แล้วคนจะรู้สึกประทับใจกับตัวคุณ คนจะรู้สึกรักคุณเชื่อคุณ มั่นใจในตัวคุณนะคะ แล้วคุณก็จะได้ความรักจากคนอื่นอย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทองนะคะ อย่างเช่นถ้าคุณให้เขาด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยเขาก็จะเข้าหาคุณด้วยความจริงใจเช่นเดียวกัน ติดหนึบเลยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนคู่ใจ พร้อมอย่างเช่นเหมือนติดหนึบยังไงเหมือนแม่เหล็กดึงดูดเหล็กนะคะ เงินก็ดึงดูดเงินทองก็ดึงดูดทอง เมื่อคุณเป็นคนดี คุณก็จะดึงดูดคนดี ดึงคนคล้ายๆกับคุณเข้าหาคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ครูมาดามปุ้ยก็เลยมาให้เคล็ดลับหลายๆคนแบบนี้ใครที่เข้านอนแล้ว ไม่เคยอวยพรให้กับตัวเอง เปลี่ยนใหม่เลยนะคะ เรื่องลบๆเอาออกให้หมดเคลียร์หัวสมองให้หมด ถ้าใครไม่รู้ไม่เคยทำนะคะ ทักมาหาครูมาดามปุ้ยยินดีให้คำตอบยินดีแบ่งปันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ โอเค วันนี้ครูมาดามปุ้ยก็เอาเคล็ดลับที่ครูมาดามปุ้ยทำ